เมื่อไหร่ที่สวนอ้อยเรารกมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เห็นไหมนี่ อ้อยด่างนะเนี่ย โอ้ย มัน น่าจะกินไปเมื่อวานนะเมื่อวานเมื่อวานก็มาตรงนี้ก็ไม่เห็นมีนะ โอ้ล้มอยู่ฝั่งนู้นอีกลำหนึ่ง นี่แหละ ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนนะกว่าจะได้เดี๋ยวพาไปดูอีกพาไปดูอีกสองลำ นี่เป็นร่องรอยเห็นไหม มีแต่อ้อยลำใหญ่ๆของเราเลยนะมันกัดไปนี่ เออ <laughs> โดนกัดโคนหมดเลยทุกคน นั่นน่ะล้มนั่นก็ล้มนั่นก็ล้มนอนอยู่เห็นไหม โอ้โหกัดโคนหมดเลยนี่ก็กัดโคนเนี่ย <laughs> เนี่ย ทำให้ทันนะทุกคนต้องทำให้ทันนะ นี่แหละถ้าเราดูแลไม่ทันนี่ปัญหาเลยถ้าเกิดแบบมีหญ้าขึ้นปุ๊บเนี่ย เริ่มรกปุ๊บเนี่ยมาเลยหนูมาเลยเจ้าของมันนะ เจ้าของไร่มันมาโอ้โหวันนั้นกินทั้งลำ ดูดินะกินทั้งลำ <laughs> ปัญหาที่เจออยู่ตลอดต้องบอกแบบนี้เลยโอ้ เหนื่อย ตอแตะ อะไรของมันวะเนี่ยเยอะแยะไปหมด นี่แหละแล้วก็เอามาให้ดู หนึ่งปัญหานะปัญหาใหญ่นะไม่รู้ว่าใครเจออยู่บ้างแต่เราโอ้โหโดนเล่นงานหนักมากเลยตอนนี้คือแบบ หน่อเล็กๆก็ไม่เหลือ แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องเคลียร์แปลงกันยกใหญ่อะเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะทุกคนนะถ้า ถ้าได้เคลียร์แปลงออกแบบเออเคลียร์โซนไหนแล้วแล้วว่าจะเอาพลาสติกมาปูนะแบบเอาเนี่ยเอาเอาเศษใบที่เราลอกกาบออกเอาหญ้าออกเสร็จเดี๋ยวจะเอาพลาสติกปูแปลงนะเดี๋ยวถ้าตอนไหนที่ได้เอามาปูแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเนาะ โอเคนี่แหละพามาดู ตอนนี้กำลังปวดหัวเลย <laughs>